สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาบอกเนาะบางคนใส่บอกว่า แบตมันก็จังเสื่อมเร็วแท้แบตขึ้นนอกเร็วแท้บางทีการใช้งานนะครับเขาใส่หลาย มันก็กินกระแสหลาย <coughs> ถามว่าแผงโม่นี่นะผมโม่ให้เยอะที่สุดแล้ว อันนี้เพิ่งมาติดไม้นะเพิ่นอยากเอาแบบประหยัดไฟก็คือใส่แค่ปั๊มน้ำออโต้ตัวนั้นปั๊มเจ็ดสองใส่ด้วยนะ หนึ่งแรงก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ แต่การกินนะที่ผมบอกปั๊มน้ำมันจะกินมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านสองถึงสามเท่านะกินแบบไหนได้จะบอก กินพอๆกับหม้อหุงข้าวเลย แล้วถ้าเป็นระบบสิบสองนะครับ มันจะกินสิบต่อหนึ่ง อ่าสิบต่อหนึ่งหมายถึงอะไร จ่ายไฟ เอ ซี เป็นไฟฟ้าเนี่ยได้หนึ่งแอมป์สมมติว่าอุปกรณ์กินกินไฟฟ้าหนึ่งแอมป์ใช่ไหมมันก็จะดึงแบตเตอรี่ สิบแอมป์ ดี ซี นี่คือสิบเท่าเนาะเพราะฉะนั้นแอมป์แผงโม่ให้ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแดดเนาะเบิ่งแสงแดด ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแผงแผ่นเดียวนะครับแผงโมอาทีนี้ผมจะมาช็อตแอมป์แผงมาก่อนว่าจะแอมป์ อ่ะปรับไปย่าน ดี ซี เนาะ นี่ ดี ซี เนาะ ผมจะช็อตแอมป์นะดูมันไฟใจ spark นิดนึง ดูแอมป์ ช็อตแอมป์ว่ากี่แอมป์เบิ่งแอมป์ดู อ่ะสิบสองแอมป์เนาะนี่ แผงโมนะครับตอนนี้คือแดดบดสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบสองแอมป์อันนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะสิบสองแอมป์อาจแดดอาจจะความเข้มของแสงอาจจะน้อย อ่ะเพราะฉะนั้นมาขึ้นอัตโนมัติ อ่ะทีนี้ผมจะเปิดปั๊มน้ำออโต้ตอนนี้ชาร์จลงนะ เพราะมันเป็นแบตน้ำมันจะชาร์จอัตโนมัติ ก็คือชาร์จสิบถึงสิบห้าแอมป์ อ่าชาร์จได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละถ้าแบตน้ำแบตรถยนต์นะเดี๋ยวตอนนี้แบตลงไปลงกี่แอมป์ เจ็ดแอมป์นะครับอ่ะลงเจ็ดแอมป์เนาะ เพราะว่าแรงดันอยู่ที่ สิบสามจุดหกอืมก็จะก็จะชาร์จตามแรงดันนะครับถ้าแรงดันสูงกระแสจะลงน้อยถ้าแรงดันต่ำเหลือสิบเอ็ดโวลต์ หรือสิบโวลต์อย่างเงี้ยก็จะลงเยอะหน่อยอ่ะแต่ใช้ออกก็จะมีการลงเพิ่ม อ่ะทีนี้ผมจะเปิดอ่ะเป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ ว่าปั๊มน้ำเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์กินขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเปิดนะ อ่ะไปดูปั๊มน้ำทำงานไหมดูไปดูปั๊มน้ำ แล้วก็เดินกลับมา ทีนี้จะจับกระแสให้ดู จับกระแส มาดูใกล้ๆจับกระแสการกินดึงว่าดึงไฟแบตเตอรี่ขนาดไหน ดี ซี นะครับดูนะกระแสที่กิน เห็นไหมครับเท่าไหร่มาเพิ่งเห็นชัดไหม ห้าสิบเก้าจุดหกนะครับห้าสิบเก้าจุดหกแอมป์ ดี ซี ก็แสดงว่าปั๊มน้ำกินอยู่ประมาณห้าถึงหกแอมป์ อ่าแอมป์กว่าหนึ่งแรงนะครับกินตามแรงเลย อ่า อ่าทีนี้มันก็จะมีการลงเพิ่มหน่อยอ่ะมาเพิ่มใกล้ ก็จะชาร์จเมื่อกี้อยู่หกเจ็ดแอมป์ใช่ไหม สายตำถูกไหม ลงแปดแล้วลงแปดแอมป์กว่าเมื่อกี้อยู่ประมาณหกเจ็ดแอมป์เนาะประมาณนั้นนี่ก็มีการลงเพิ่มนิดหน่อยก็มาตามแดดเพราะว่าแรงดันมันลด ถ้าสิบสามแอมป์มันก็จะตัด charger ธรรมดานะครับตัวนี้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ charger ธรรมดาก็ตัดด้วยแรงดันถ้าแรงดันสูงก็จะ ตัดไฟที่ แรงดันสูงตัดกระแสนะเอามาดูการกินแอมป์ใหม่ นี่นะปั๊มน้ำตัวเดียวนะครับเพื่อเพิ่นมาลด ลดค่าไฟก็คือปั๊มน้ำตัวนั้นแหละปั๊มน้ำจะกินไฟเยอะเพราะฉะนั้นลดที่ปั๊มน้ำ auto อืม มาไป ดี ซี นะครับ ห้าสิบเก้าแอมป์ ชัดไหมดูใกล้ๆ เอาให้ชัดเจน นี่นะครับ เพราะฉะนั้นกระแส แรงพอแรงดันตกกระแสก็จะมาเพิ่มนิดหน่อยนะ ดูกี่แอมป์ แปดจุดห้านะเพราะฉะนั้นนี่นะครับคือการใช้งานอันนี้คือกินเยอะนะ อันนี้คือกินต่อชั่วโมงเลยนะห้าสิบเก้าแอมป์ต่อชั่วโมงดีพอดีชั่วโมงหนึ่งนี่แบตเบิร์ดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น แผงลงน้อยนะครับแผงลงน้อยนี่แหละคือการใช้งานบางที เหมือนเราไปทำงานเนี่ยทำวันละสามร้อยแต่ว่าใช้วันละห้าร้อยนี่มันก็บ่พอใช้นี่คืออาการแบตน็อกเพราะฉะนั้นการใช้งานต้องคำนวณการไฟลงด้วยนะครับไฟแผงด้วยว่ามีแผงเท่าไรใช้เท่าไรนี่นะ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือ ให้เรียนรู้อุปกรณ์นะครับก่อนใช้งานที่ผมเมคขึ้นมาสี่ข้อก็คือหนึ่ง ควรเรียนรู้อุปกรณ์เบื้องต้นว่าทำงานยังไงว่า charger นี่ทำงานแบบไหนแผงเฮ็ดจังไหน แล้วก็อินเวอร์เตอร์ทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ระบบการทำงานเป็นแบบไหนนี่คือเรียนรู้เบื้องต้นสอง งบนะครับจัดสรรงบคือว่าเขามีงบเท่าไหร่นี่สมมติว่างบเพิ่นนี่ก็ บ่จักพันบาทแต่จัดสรรงบให้แบบมาใส่แต่พอปั๊มน้ำอย่างเดียวเลย เพื่อสูบน้ำลงสระด้วยนะครับสูบน้ำลงสระน้ำนะครับเพราะว่าเพิ่นมาติดโซล่าเซลล์กับผมแล้วจุดหนึ่งคือที่ลงคลิปให้ดูคือไดโบนั่นแหละนะสูบน้ำหดผักหดพริกคนอย่างในสวนนะครับสาม ใช้ให้ตรงจุดอ่าตัวไหนที่เขาควรจะติดตัวไหนที่มันตอบโจทย์ที่สุดเขาก็ติดตัวนั้นนะครับติดโซล่าเซลล์เพื่อลดต้นทุนตัวนั้นนะครับอันนี้ก็คือใช้ให้ตรงจุดใช่ไหมอันนี้ก็ปั๊มน้ำไม่กินไปเยอะแต่ละเดือนมันเสียพันกว่า เฉพาะปั๊มน้ำ อุปกรณ์ในบ้านก็บ่มีอย่างไรนะครับก็มีตู้เย็นทีวีพัดลมธรรมดาแต่ว่าปั๊มน้ำมันกินไฟหลายมันเป็นปั๊มเจ็ดสองไส้ด้วย อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็ใช้ให้ตรงจุดนี่ก็คือนี่ ใช้ปั๊มน้ำอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอื่นนะครับ สี่การดูแลรักษา เพราะฉะนั้นก็มีอะไรที่แบบดูแลได้อันนี้ก็คือ อ่าทำงานตลอดก็ให้อยู่ข้างนอกลมพัด ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เป็นปูลมในจะหน่อย หรือว่าถ้าอยู่ในที่ ใกล้น้ำใกล้อะไรก็มีตู้มีอะไรอันนี้ก็คือ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ดูแลง่ายนะครับบ่มีหยังมากวนนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกคนไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆแน่นี่คือผมบอกคลิปผมจะมีไร้สาระแน่ มีความรู้แน่ขายของแน่ตามสไตล์กันทุกคนอ่ะเพราะฉะนั้นก็ลำลากันไปขอบคุณครับผม